อยู่สิไม่ใช่
สวัสดีครับ
อ่ะ
ครับผมมิติใหม่ก็คือเดี๋ยวเราจะถามทางพี่ๆเลยนะครับโรงภาพยนตร์ของที่เป็นยังไงบ้างครับ
ดี
เอาคำถามแรกเลยค่ะ
สามสองหนึ่งไป
ขา
เอาเลยเลย
เอ็น ที First Class ค่ะยังไงคะ
ครับพูดเลยครับคุณนิว
เอ็น ที First Class นะครับ เป็นของทาง เอ็น ที กับ เอส เอฟ เนี่ยทำร่วมกันนะครับ ก็
โอ้โหเล่าแต่ประวัติเลย
อันนี้เนี่ยโรงอันนี้จะเป็นโรงที่แบบชื่อก็คือ First Class อยู่แล้ว จะเป็นโรงที่แบบมีความพรีเมียมนะครับพรีเมียมยังไง
อืม อืม
พรีเมียมก็คือว่าเราจะได้เบาะนั่งที่ที่สบายแล้วก็มีการ
อืม ตอบเองตอบเองอีก
สามารถปรับเก้าอี้ได้นะครับผมก็เอ่อได้ความเป็นส่วนตัวได้แต่ว่าแบบมันไม่รู้สึกทำไมเกรงจนเกินไป
อืม ใช่โค <laughs> ใช่เคยรู้สึก relax นะครับ
อ่า
ใช่ แต่ตอนตอบเนี่ยเกรงมากเลยเพราะว่าเครียด <laughs> แต่ว่าเวลามาชมภาพยนตร์เนี่ยจะรู้สึกสบายมาก เพราะว่าที่ก็จะแบบน้อยกว่าโรงปกติ และอย่างที่เราบอกกันไปก็คือ
ใช่
ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะได้นั่งแถวแบบสมมติเหลือที่นั่งแถวหน้าอย่างเงี้ยสามารถนั่งได้โดยที่คอไม่เมื่อยเลย
ตอนนี้ยังจะเปลี่ยนใจเลยว่าอยากจะจองแถวหน้าสุดเพราะว่ามันดูแบบ
ใช่คือถ้าเป็นโรงทั่วไปอ่ะคือออกไปก็คืออย่างเงี้ย
เออ
แต่อันเนี้ยคือ
อ่า
แล้วตรงนี้
ก็คือออกไปด้วยชิลๆเลย
เป็นยังไง ประสบการณ์ first class ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
เขามีเราให้พักผ่อนก่อนเข้าโรง
อืม
ใช่ก็ปกติก็จะมีเอ่อแอร์มา
ด้วย
แอร์อะไร
อันนั้นคนละ first class กัน
ไม่ใช่ มีเอ่อพี่ๆพนักงานจาก เอส เอฟ มาคอยบริการเราซึ่งที่ที่เจ๋งก็คือการบริการระหว่างดูหนังที่เราแบบสมมติเราอาหารการกินหมดเออป๊อปคอร์นหมดน้ำหมดแล้วรู้สึกมันไม่ไหวแล้วมันต้องกินตอนนั้นอะคือปกติถ้าเราออกจากหนังเราก็จะแบบเราจะขาดช่วง
ใช่ ครับ ป๊อปคอร์นหมด ใช่ ติด
แต่นี่เราแค่หยิบมือถือขึ้นมากดแอปพลิเคชัน
สะดุดไป ครับ
ใช่ เอ็นทีเอ่อ
แต่ว่าแต่ว่าใครใครที่แบบเขาเรียกว่าอยากจะเตรียมพร้อมก่อนเข้ามา แล้วก็มีทางเลาส์เนี่ยเตรียมไว้ให้ ก็คือเป็นที่นั่งหรูดูสบาย
ใช่
นั่งสบาย แล้วก็เอ่อมีอาหารให้กินนะครับ มีเครื่องดื่มให้ให้ดื่มครับสบาย
ในเรามีอะไรให้กินบ้างคะ
ในเล้าเนี่ยมีขนมปังนะครับ มีเมื่อกี้ที่ผมดูมาเนี่ย
มีน้ำอารมณ์ต่างๆใช่
เป็นกุ้ง
เออ
เป็นกุ้งหอยก็มี
นี่
เขาเขาจะเขาจะทดสอบว่าเราไป
เป็นไง
ทดสอบ
มาจริงหรือเปล่า บริเวณพื้นนะครับ สารเป็นลายก้างปลา
ด้านบนนะครับมี chandelier
เออ
เออ
พอพอนะครับ
ตัวหนังสามารถจองจากที่บ้านมาด้วยได้เลย
ก็คือถ้าเกิดพามากับครอบครัวก็สะดวกดี เพราะบางทีเนี่ยอยากให้ครอบครัวได้รับอ่า
ใช่
experience ที่แบบสะดวกสบายก็สามารถพามาได้ครับ
ครับ ใช่
ฝากชวนแฟนๆนิดนึงว่าแบบว่าอ่ะ
อืม
ประสบการณ์ใหม่สำหรับคนดูหนังในยุคนี้ด้วย เขามีการดูแลมาตรการมาตรการต่าง
มา มาดูกันครับ
ๆ จบเลยเหรอ
ก็มา อย่าลืมนะครับ มาเปิดประสบการณ์การดูภาพยนตร์นะครับ แบบที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะมาดูแล้วรู้สึกพรีเมียมขึ้น รู้สึกสะดวกสบายขึ้น
ครับ
ที่นี่เลยนะครับผมที่เอ็น
แล้ว
ที เอส เอฟ Cinema
ผมว่าหลายคนคงจะกังวลเหมือนผม เรื่องราคา
อือฮึ
อืม
แต่ราคาไม่ได้สูง
ใช่
ไม่ได้สูงจนแบบจับต้องไม่ได้หรือว่าอะไรเลย
ใช่ครับ
คือราคาคือ
ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกับความสะดวกสบายในการดูเนี่ยผมว่าคุ้มค่า
คุ้ม
เออ
ได้
ในเชิงเศรษฐศาสตร์
เอ๊ะฮะเทคโนโลยีที่เขาใช้นี่เป็นลักษณะเทคโนโลยีชื่อว่าอะไรคะ
โอ้โห
เทคโนโลยีชีวภาพครับที่เขาใช้จะเป็นเทคโนโลยีชีวภาพ <laughs> ขอเชิญคุณพี่เอา
เฮ้ย
เอาฝากฝากยังฝากยังเนี่ย
เอามาตอบ
ฝากยังเอาอันนิวนิวนิว
เอาฝากเลยฝากเลยฝาก
ฝากเลย
ฝากหน่อย
ชวนคุณมาดูหน่อย
ผมฝากแล้วว่าผมว่าการที่มาดูที่นี่นะครับที่
ครับ
เอ็น ที First Class เนี่ยนะครับผม
ครับ
คุ้มค่าคุ้มค่าเพราะว่าอย่างที่บอกคือทั้งหมดที่บอกไปตรงนั้นคือนั่งสะดวกสบายได้ได้นู่นได้นี่คือในราคาที่จับต้องได้เนี่ยผมว่าคุ้ม
ใช่ ใช่จะไม่คุ้มได้ไงก็คือเวลาเรามาปุ๊บเราเอากระเป๋าใบใหญ่มาแล้วเก็บน้ำเก็บป๊อปคอร์น
โอ้
เหรอ
เอาเหรอ
เขา
<laughs> อย่า
เหรอ
กลับมา
ทำอันนี้คือสิ่งที่
อย่างนั้นเหรอ
คุ้มผมว่าผมว่าคุ้ม
บอกว่าอย่าทำ เอาแต่พอดีนะครับ
ติดคุกคุ้มเลย
แล้ววันนี้เราซ่อนกระเป๋าไว้ไหนคะ
อยู่ให้คุ้มเลย
กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋าโดเรมอนอยู่ไหนก่อน
อยู่ไหน
ถึงว่าช่วงนี้มันอ้วนขึ้น
เออ
โอ้โห
เออ
เช็คด้วย
นี
เอ่ อ
เช็คเอลยี่แปดด้วย
อ่ะ
โอ้
เอาสองคนไม่ได้ไม่ไม่ได้เจอกันนานขนาดไหนแล้วในการทำงานคู่กัน
เข้าเรื่องเลย
อืม
ก็เนี่ยเพิ่งเห็นอีกทีก็อ้วนแล้วอ่ะ
อุ้ยแรงมาก
อ่า
หมายถึงนิวอ้วน
อุ้ยขอโทษครับ
มาจะมา
เหรอ
ไม่ไม่
ถึงนี่ว่า
หมายถึงนิวอ้วนเหรอ
อ่ะเขาเขาทวมขึ้นเขาทวมขึ้น
ผมกับผมกรุณานะครับเอาตรงนี้ไปออนด้วยนะครับ
อ่า
ผมกรุณาทุกคนเลยนะครับ
เออ
เขาเรียกว่าอ่ะเขาเรียกว่าเจ้าเนื้อขึ้นดีกว่า chubby chubby ขึ้นนะฮะ
เจ้าเนื้ออ่า
เอ่อ
ทำไมเรามองเราเรามองว่านิวเขาแบบสมบูรณ์หรือยังไง
ซึ่งไม่ได้
สมบูรณ์ขึ้น
ครับผมด้วยความที่เขาอ่าตอนพักรักษาตัวเขาอาจจะรับประทานอาหารเยอะอะไรเงี้ยครับ
เราเป็นรุ่นพี่เราไม่มีแนะนำเขาเลยเหรอคะ เราเป็นรุ่นพี่โควิด
เนี่ยเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ย
ก่อน
ของผมไม่
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่ไม้นะ อันนี้เป็นที่วัดออกซิเจน
เฮ้ย
วัด
แรง
วัดดู
ได้นะ เออ
เหมือนนะ เหมือนไหม
เออมันได้ไปได้
เออได้ได้
ซึ่งนิวเขาทุ่มเทมากออกทางยังแปดเก้าอยู่เลยนะเนี่ย
เหมือนกัน
เออ
<laughs> ยังไม่ถึงเก้า
แบบเก้านะ
แต่เช้าอยู่เลย
เดินมาหายใจแบบ
อ่ะสรุปได้ตอบคำถามพี่หรือยัง
อะไรเนี่ยแล้ว
เอาถามว่าอะไรนะครับ
พูดอะไรนะ
สรุปว่าเราเนี่ยเป็นรุ่นพี่โควิดมาก่อนพี่พี่เตแนะนำอะไรไหม
อ๋อไม่ไม่คือมันไม่มีจะแนะนำเลยเพราะมันคนละยุคกันเลยครับอันนี้คือเขาชิลๆแล้วเขาพักผ่อนเขาเรียกว่ารักษาตัวเองที่บ้านกี่วัน
เอาคนละ อ่า
เออ
สิบวันยุคของผมเนี่ยก็คืออยู่โรงพยาบาลสิบสี่วัน
เออ
ออกจากโรงพยาบาลคนก็ยังไม่กล้าเจอต้องอยู่บ้านอีกสิบสี่วันคือรวมยี่สิบแปดวันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ได้
เออน้อยใจไหมว่ายุคเขามันสะดวกสบาย
ใช่ น้อยน้อยใจน้อยใจน้อยใจโชคชะตาแต่ว่ามันไม่รู้จะน้อยใจใครน้อยใจโชคชะตามันก็เลยไม่รู้จะลงกับใครไง
อืม ก็ไปที่
พี่เตส่งเสบียงให้เขาหรือเปล่าคะรอบนี้
ไม่ไม่โอ้โหขนาดไม่ได้ส่งนะครับ จะเอาอะไรไปส่งอีกอะ
ก็ไป
ร้องไห้เลย
แต่แต่แต่ของเราก็ต่างกับกับเขานะทำไมดูผอมลง
อืม
ใช่เพราะผมอยู่
สิบกักตัวสิบสี่วันนี่คือแบบไปเลยเหรอ
อยู่เฉยๆก็ผอม
ไม่ได้ไปไหนเลย
เออ
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีนะครับทุกคนมันมัน
ไม่ใช่อะไร
มันผอมง่าย
นี่ว่าไงนี่ว่าไงเห็นเห็นเลย
ใช่อะไร
เขาช่วงนี้เขาฟิตหุ่นครับ
อ๋อ
อืม
เขามีโปรเจกต์ที่จะแบบเปิดตัวก็เลยฟิตหุ่น
หรอโชว์กล้ามอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ฮะ ไม่เอ้ยจะพูดไม่ได้
เออ
เก่งนะนักประพันธ์เป็นผู้แต่งเรื่อง เป็นนักประพันธ์เหมือนกัน
อ่ะอันนี้เอาอัปเดตอาการป่วยตัวเอง
อ่ะอ่ะ อาการป่วยของผมตอนนี้คือ หายแบบผมแบบ
หายสนิทแล้ว
ปิดทิ้งไหมปิดทิ้งหรือยังมีนิดๆหน่อยๆ
มีอยู่สามเปอร์เซ็นต์
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ที่ปอดทำงานอยู่ตอนนี้เหลือแค่สามเปอร์เซ็นต์ ไอ้บ้า ไม่ใช่ครับก็ผมก็มีแบบไปลองวิ่งดูไป test ดูครับ ผมก็วิ่งด้วยความเร็ว เก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงก็เอ่อรู้สึกปกติดีครับ เหมือนแบบตอนที่แบบแต่ก่อนคือก็วิ่งวิ่ง
ขึ้นได้
วิ่งได้ก็คือรู้สึกว่าโอเค เหมือนเดิมไม่ได้แบบ สมรรถภาพแย่ลงอะไรมากครับอืม
อาการลองอาการลอง
อืม
ลองโควิดมีไหม
โควิดของเราไม่มี
ลองโควิดครับไม่ไม่ค่อยมี
อย่าลองเลยผมว่าอย่าลอง
เออ
คือถ้ารักษาตัวได้รักษาดีกว่า
อย่าลองอย่าลองดี
ใช่
ไม่
กับมันครับ
มันไม่ใช่เรื่อง
ลองลองไปถึงแบบลองโควิดเชื่อ
ไม่ลองโควิดอาการลองโควิด
อ๋อ
การ
เออ
อะไรอ่ะ
ของของของเตมีไหมของเตมีไหม
เต
ผมรู้สึกว่า
เพราะเรารุ่นพี่เราเป็นรุ่นพี่
อาจจะเหนื่อยเหนื่อยแบบ
ของอย่างของเตคือดำน้ำไม่ได้แล้ว
เออ
ปอดปอด
ไม่ไม่อันนี้พูดจริงคือก็มีอ่ามีแบบ
ของเตผมร่วง
ประมาณสองสามเดือนผมร่วง
จริงเหรอ
เออ
ใช่
แล้วของนิวมีไหม
มียังไม่ถึงไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอสองสามเดือนแล้วค่อยมาถามเขาอีกที
จริงปะเนี่ย
เหรอ
อันนี้พูดจริง
จริงปะเนี่ยผมมีผมร่วงด้วยจริงด้วยเหรอ
มันจะมีมันมีอาการลองโค
มีจริง
อาการลองเขาเรียกอาการลองโควิด
วิดมีอะไรบ้างอาเตแนะนำน้อง
ตอน
ๆอ่ะ
แล้วอาการทางสมองมีไหมโอเค
แนะนำพี่
มีไหมล่ะที่เห็นอยู่เนี่ย
ก็ก็ดูเป็นอยู่นะ
อ่ะก็เนี่ยจะมีมีผมร่วงมีพูดทำไมบรรยากาศมันแปลกๆเนอะ
อืม
เออ
เออ
มีผมร่วงแล้วมีอะไรอีก
โอเคมี มีผมร่วงแล้วรู้สึกว่าอันนี้ไม่รู้สึกรู้สึกเองอ่าห้าเสียงสองไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับก็คือเวลาร้องเพลงที่ต้องลากเสียงยาวๆอ่ะรู้สึกว่ามันแบบลากได้ไม่ยาวเท่าเดิมใช่ใช่
อ่า อ๋อการคุมลมอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
อืม
เสื่อมมีไหมอาการเสื่อม
ใช่
เสื่อมสมรรถภาพ
อ่า
ของการยกน้ำหนัก
เออ
ใช่
เป็นไงเป็นไง
ทางลากอืม
ผมว่ายังไปยกได้อยู่
ใช่ยังยังโอเคอยู่
เออ
อืมยกได้ไหม
แสดงไม่น่าไม่น่าเป็นห่วงเราเป็นห่วงเขาไหมถ้าที่พูดมาดูเหมือนเราไม่ค่อยเป็นห่วงเขาเลย
ยัง ห่วงตัวเองก่อนตอนนี้เพราะว่าผมเป็นหนักกว่าเขาไงห่วงอะไรเขา
เขาดูชิล
ใช่ผมมันต้องรักษาตัวเองไม่ให้เอ่อ ไม่ให้เป็นอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
เออเออ
อื ม
ตกใจไหมพี่นิวตอนที่แบบตรวจขึ้นมาเป็นวัยรุ่นสองขีดอ่ะ
ไม่ไม่ตกใจเลยครับ
อืม
ผมอ่ะ
ดีใจดีดีใจ
เอาไว้
เจอ
ไม่ไม่ผมแค่รู้สึกว่า เราเนี่ยวันใดวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ
เออ
อืม
เป็นเหมือนมันมันติดง่ายมันแพร่ง่ายตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออวันนึงวันไหนก็ต้องเป็นอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเนี่ยเป็นเอ่อวัคซีนเข็มที่สี่ของเราก็
ใช่
อ่า booster ไปเลย
ก็รู้สึกว่าเป็นภูมิธรรมชาติไปเลยครับผมก็
ครับ
เออ
ก็โอเคผมไม่ได้แบบรู้สึกแย่กับการเป็นอะไรเท่าไหร่เพราะว่า
ครับ
วันหนึ่งเราก็ต้องเป็น
ใช่ผมว่า
อืม
คือถ้ามองในแง่นึงก็ถ้ามองในแง่ดีนะว่ามันอาจจะเป็นช่วงปลายของการระบาดแล้วก็ได้ที่มันแบบอ่าเชื้อโรคก็อ่อนลงแล้วก็ทุกคนเริ่มเป็นแล้วไม่ค่อยมีอาการแล้วก็มันน่าจะแบบเป็นช่วงแผ่วของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออของน้องเขาด้วยเอ็นดูเขา
อืม
อืม
เนาะ
ครับ
อืม
อืมตอนนี้สองคนมันกระทบงานอะไรบ้างไหมคะกับการเวลาแบบมันเป็นโควิดคนรอบตัวเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็มี
ก็ไม่รับงานผมครับถ้าเป็นงานผมก็ที่เกี่ยวกับเส้นผมก็จะไม่รับเพราะผมเราร่วงอยู่ <laughs> พูดเล่น
อันนี้หายยังแต่เอาฉบับที่ถามมาหายยัง
พูดเล่นอ่ะหายแล้วตอนนี้ผมมาหายหายไม่ใช่หายไปจากหัวนะหายไปหายร่วง
ไม่หมายถึงว่า อาการหายอาการ
เออ
หายร่วงแล้วตอนนี้ผมหายร่วงแล้วคือมันเป็นช่วงที่ร่วงเยอะๆเลยคือประมาณเดือนที่สองเดือนที่สามที่บอก
ร่วงอยู่เนี่ยหายแล้ว
ร่วมแบบไหนแบบจับปุ๊บหลุดแบบจุกเลยป่ะ
แล้วคือ ร่วงแบบผิดปกติอ่ะก็คือ
อ่า
ผิดปกติเหรอ
สูตรแค่สระผมอย่างเงี้ยฮึ
อืม
ฮึอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ทุกครั้งที่เอามือออกมาจากหัว
จริงเหรอ แล้วถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆอะ
หมดหัว
หมดเลยเหรอ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้พูดเอา ขำขันนะครับก็คือสมมติเช็ดผมอย่างเงี้ยเราเอาเอาผ้าผ้าขนหนูมาเช็ดผมเงี้ย
อืม
อืม
ก็คือติดตามผ้าขนหนูตอนนอนตื่นเช้ามาก็ติดตามหมอนอะไรอย่างเงี้ยเลย
อืม จริงปะเนี่ย
เออ
อันนี้เรื่องจริง
ตอนนั้นเรานอยไหมแล้วรีบจะโทรหาหมอหรือปรึกษา
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็เลยไป search เราเป็นคนชอบหาข้อมูลเนี่ยก็เลยมารู้ว่าเป็นเป็นเอฟเฟกต์ของ
อ๋อ
long COVID อะไรเพราะตอนแรก
แต่เป็นแต่เป็นข้อมูลที่ผิด
<laughs> ไม่ไม่เพราะตอนแรกไม่คิดว่าเป็น long COVID เพราะว่ามันห่างมาประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วก็คิดว่าแบบเออเราแพ้แชมพูอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอางี้ทดสอบหน่อยที่บอกว่าไป search ข้อมูลมาเนี่ยอ่ะลองโควิดมีอะไรบ้าง
เออ
อ่ะ
ฟังให้ดีนะ
เออฟังรุ่นพี่เขา
อ่ะก็ก็นี่ก็รู้เลยก็อ่ะที่ที่แบบพอ
พี่ๆเขาจะรีบกลับบ้านกันนะ
เออใช่
มันมีหลายอย่าง
เออ
เออ
ก็มีเขาบอกอาจจะแบบไม่แข็งแรงเหมือนเดิมมีผมร่วง
อ่า
เออแล้วก็อาจจะมี
ไม่ใช่อะไรที่กูถามคือ
อันนี้เลย
ที่ถามคืออยากรู้ว่า
อ๋อ
เป็นหรือเปล่า
จะได้ระวังตัวเอง
อ๋อ
เออ
อ่า
อันนี้อะไร
หายใจได้สั้นลง
หายใจได้สั้น
อ๋
เออเออ
ลงใช่
อ
หายใจได้สั้นลง
และที่พูดมานี่คือนิวมีบ้างเปล่านี่
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ไม่มี
ยิ่งหายใจสั้นลงเนี่ย
โอเค
ไม่มีเลย
สองเดือนรอก่อน
แต่เหนื่อยง่ายไหมเหนื่อยง่ายไหม
กลับหายใจยาวขึ้นอีกนะ
เออ
หายใจได้ยาวขึ้น
มันเป็นรายการแล้วนะนี่ไม่ใช่สัมภาษณ์แล้วนะ
เออ
อ่ะโอเคครับ
อ่ะไปเรื่องไหนแล้วนะตอนเนี้ย
อ่ะ หลังจากที่
นี่รายการอะไรเนี่ย After COVID เหรอ
ไม่รู้งงเหมือนกัน
เรื่องโควิดจบแล้วไง
อ่ะเรื่องอ่ะเรื่องงานคู่อันนี้คือถือเป็นงานแรกๆเป็นงานแรกๆเลย
เออจะมีอีกไหมงานคู่หลังจากนี้
งานคู่ครับ
ไหมที่ออกมา
มี
ที่ออกมาเจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยหายใจไม่ค่อยได้แล้ว
เอา
อ๋อ วันที่นิวออกมาวันแรกก็ทำงานครับ ไปเอ
เออ
เอส Play
เออ
อ๋อก็ไปต่างจังหวัดเลย
โปรเจกต์งานคู่ของเราปีนี้มีเยอะไหมที่จะทำงานคู่กัน
อ๋อ อืม
ขออุบไปก่อนนะครับขออุบไปก่อน
ที่จะทำ
อุ๊บ
เอาแล้ว
อุ๊บอุ๊บ วิริยะ
ขออุบ
ไอ้เต้
กลับบ้านก่อนนะครับ ไปแล้ว
ไปกลับไป
ครับผมก็
เออ
ให้เซอร์ไพรส์ดีกว่าก็ใกล้ๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ทราบเอง
อืม
มี
ครับ อ๋อยังมีงานที่ติดค้างกันอยู่ก็คือ Polca The Journey ใช่ก็
โพก้าเดเจนี่ครับ
เออเลื่อนมาเป็นสิบปีแล้วเนาะ
ก็ ใช่
สามปีเอง
สามปี
ก็ยืนยันว่าได้เล่นก่อนผมผมจะร่วงหมดหัวแน่นอนยืนยันแน่นอนครับ
ปีนี้แน่ๆได้วันหรือยังลูก
เนี่ยแน่ๆครับ
เนี่ย
ยังยังยังไม่ได้วันที่แน่ชัดครับผม
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
เพราะเราพูดไม่ได้พูดเดี๋ยวมันจะ
อ่า
เออเออ
อืม
มันเป็นอาถรรพ์ไหมเราถือเป็นอาถรรพ์ไหมพอพูดวันปุ๊บมันจะมีเหตุการณ์ให้เลื่อน
อ่า มันเป็นลางมันเป็นลาง
ขออนุญาตสัมภาษณ์เรื่องอื่นเลยครับไม่ไม่ไม่อยากพูด
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
อ่ะสรุปว่าเดี๋ยวปีนี้คือจะมีงานด้วยกันเยอะขึ้น
เยอะเกินเออ
ครับผม
จะได้เห็น
มีมีบ้างครับ ถ้าเกิดเขาแบบใช้งานนะ
เออ
ครับ
แต่ไม่บอก
หมายถึง
เหลตาสิเหลตาไปทางขวาสิ
เออ
ได้พูดได้
เลด้วยเลด้วย
หิว
เออ
แกพอพูดได้
ข้าวเปล่า
โอเค
หรือมีเยอะจนนับไม่ถ้วนไม่รู้จะพูดอันไหนก่อน
อืม
อืม
ไม่ก็เนี่ยแหละครับก็หลักๆที่ทุกคนรู้อยู่แล้วก็เนี่ยแหละครับ
อืม
อืม
งานที่คุณก็รู้ว่างานอะไรแ
อืม
เออ
ล้วก็
อ่า
งาน
ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเจอกันตามแบบเอ่ออีเวนต์ปรับไปครับผม
อ่า
ครับผม
อืม
งานอะไรนะปะไป
อย่างงาน งานแสดงอ่ะจะมีจะมีได้กลับมาร่วมงานกันไหม
เอองานซีรีส์
ยังยังไม่ทราบเลยครับผม
คะปีนี้
งานแสดงคือของผมก็ตอนนี้ก็เป็นทางแบบเป็นละครไปอะไรซีรีส์
ใช่
เออไปกันไปนู่น
อะไรก็มีของช่องอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าว่างเดี๋ยวก็มีนะครับ
จะกลับมาวายคู่กัน
ใช่
อืม
อีกไหม
วายน่าจะแบบวายครับผม
Why
วายตลาด
Why
วาย
วาย
วายไป
ตัด
วาย
แล้วเหรอ
ไปแล้ว
มัน
เออ
ตลาดวาย
นั่นคือคำถามนะ
ตลาดวาย
เออ ไม่อะอย่างคู่เราอย่างเงี้ยเป็นคู่แบบรุ่นแบบบุกเบิกอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็
ครับ
น้องๆรุ่นใหม่มา
มา
ผมว่าถ้าเกิด
เยอะอะไรเงี้ยมันจะกลับมาได้ไหม
ถ้าเกิด ถ้าเกิด เอ่อ มีไลน์แล้วคนดูสักแสนสองแสน ผมว่าเขาน่าจะกลับใจทำดูครับผม
เออ
เออ
อ่า เออ
อ่าอาศัยแฟนคลับช่วย
ครับผม
มีโอกาสถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสก็จะกลับมาทำ
ใช่ครับผม ถ้าเกิดแบบมีเขาเรียกว่าอะไร มี มีคนรอติดตามอะไรอย่าง
กระแสเรียกร้องเหรอ
ใช่ครับ
เงี้ยครับอืม
สนับสนุน
ใช่แต่ถ้าปกติตอนนี้ก็ไม่มีคนดูก็เลย
ครับผม ก็ดูกันเองอ่ะ
<laughs> ดูเอง
ก็มองหน้านั่งมอง
หวั่นใจไหมคู่ใหม่เข้ามาแรงอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น
หลายหลายคู่เพิ่ม
nature ของของ industry นี้ครับผมอุ้ย
ได้ครับ
เออ
ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะครับ
อะไรนะคะ
เออ
เพราะพอดีเพิ่งท่องศัพท์มาแล้วเดี๋ยวกลัวลืมไงครับไม่ได้ใช้เพิ่งท่องศัพท์มา
อ๋อพูดอ่ะ สม สมบัติผัดกันชมครับผม
เออ
ครับผม
วนเวียนกันไปเรื่อย
ใช่แล้วก็
อ่า
มีมันเขาเรียกว่ามันเป็นเสน่ห์ของวงการนี่แหละก็คือมันมีมามีไปมีกลับมีคำมีอะไร
อืม
ๆอืม
เงี้ยมันก็เป็น เรื่องธรรมดาครับ
ก็นะ
เราก็ถือว่าเป็น
เกิดแก่เจ็บตาย
เอออย่าเพิ่งตายสิเราก็ถือว่าเป็นคู่บุกเบิกเป็นคู่บุกเบิกรู้สึกไงภูมิใจไหมที่บุกเบิกตลาดวายมาแบบ
อยู่กับพี่ก่อน
ตอบ
จนเติบโตทุกวันนี้อะไรเงี้ย
ตอบ ตอบแบบตอบแบบดาราว่าภูมิใจมากๆครับ
ตอบแบบคนปกติเลย
ตอบภูมิใจมากก็ภูมิใจมากๆนะครับ
ไม่ต้องกระซิบไมค์อยู่ใกล้ปาก
<laughs>
ฮะ
ครับ
ไม่แต่จริงๆคนบุกเบิกก็ไม่ใช่เรานะจริงๆก็มีตั้งแต่
ใช่คือเราก็เป็นรุ่นกลางรุ่น
รุ่นแบบ
ต้นค่อนกลางอะไรเงี้ยอะ
ไม่แต่รุ่นเราเป็นรุ่นที่ทำให้
กลาง
เออ
กระแสวาย
เออมันพีค
ซีรีส์วายแบบบู
ฮิตมากทั่วบ้าน
พีคอะไรเงี้ย
มมากเลยนะ
ทั่วเมืองบูมมาก
อืม
ไม่ก็ผมว่าก็ มันน่าจะเป็นเรื่องดีที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรดีอะ อ่า คนส่วนใหญ่มองมองเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะสสังคม แอล จี บี ที ในรูปแบบรูปแบบที่ที่ควรจะเป็นมากขึ้น
อ่าเจบีที อ่าอ่า
นี่
ก็ก็ผมว่ามันก็สังคมก็พัฒนากันไปเรื่อยๆก็แบบยอมรับกันมากขึ้นดูกันมากขึ้นอืมก็ก็
เป็นเรื่องปกติธรรมดามากใช่ ใช่ เดี๋ยวเราเนี่ย ครับผม
อืม
ผมรู้สึกว่ามาถึงทุกวันนี้เนี่ยนวัตเขาเรียกว่าอะไรวิวัฒนาการมาถึงตรงนี้ผมว่าก็ก็ดีเนาะไม่ไม่คิดเหมือนกัน
อืมถ้าถ้าพูดอะไรผิดจะได้ปิดไมค์ให้อ่ะ
เออ
อ่ะพูดต่อไปเลย
พูดถูกแล้วพูดถูกแล้ว
<laughs> โอเค
ก็ก็ดีใจเหมือนกันที่แบบ อ่า
โลกมันหมุนก้าวไปแค่เออ
วงการมันเออมันมันมัน
ครับผม
ยอมรับกันมากขึ้นอะไรมากขึ้นผมว่าดีดีครับเพราะว่าจริงๆไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องปิดกั้นครับ
ครับ
อืมอย่างคนที่เขายังไม่เปิดรับอ่ะเรา เราอยากจะ
ถ้าเจอหน้าทำไงเต
อืม
ถ้าเจอหน้าทำไง พี่ครับลอง
แค่ไหนครับผม
แค่นี้พอไม่ต้องพูดเยอะ
แค่ ครับ
เออ อ่ะต่อเลยค่ะคำถามต่อไป
โอเคขอบคุณค่ะพอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วโอเค
จบแล้วค่ะ
อ๋อแล้ว
แม่
เหนื่อยค่ะ
ก็ชั่วโมงแล้วค่ะพี่พีท
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
ชั่วโมงแล้วมั้งครับพี่พีท
เอออ่ะพออินเสิร์ตค่ะทุกคนค่ะ
บอกได้พอเลย
ครับ
อ๋ออินเสิร์ตได้เยอะแล้ว
ได้ได้แล้วพี่แจ๊ค
สนุกไม่เหนื่อยมาก
อ่ะ
โบกแบบ
เออ
โบกแบบ
ไม่ต้องตัดปล่อยทั้งหมด
เตนิวเตนิวกล้องนี้ลูกหนึ่งสอง
ฟังเอาเอง
หนึ่งสอง
เออ
โอเค
อ่ะอย่าเพิ่งไปสิ
จ๋า
เอาฝั่งโน้นกันให้หมดก่อนค่ะ
มือถือ อ๋อผมนึกว่ามือถือ <laughs> นึกว่าใช้โชว์ของผม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวทางนี้แล้วนะอาเตนิวมาอีกค่ะลูกสายตานะคะลูกหนึ่งสองสามเออดีงามค่ะ
ครับเอามาทางนี้ไล่ไล่ไล่ไปไล่ไป
ครับ
โอเค
อ่ะไล่ไป
อ่ะกล้องนี้นะครับกล้องนี้ครับสองคนโอเคครับหนึ่งสองสามรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ก็ไล่ไล่ไป จ้ะ
เวียนอีภาค มีงานก๊อฟเชียร์เหรอ เจเจเหรอ
อ่ะโอเคค่ะ
ครับ
อ่ะเรียบร้อยนะคะทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับทุก
ขอบคุณจันเยขอบคุณนิวสวัสดี
ขอบคุณ
คนขอบคุณครับพี่ๆ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
กลับบ้านดีๆครับ
อู้
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ของเจ้าไหนเนี่ยครับ
ต้องเก็บอยู่แล้ว
บ๊ายบายค่ะเด็กๆสวัสดี
สวัสดีครับพี่ๆ
สวัสดีค่ะ
ค่ะลุงลงกลับบ้านค่ะบ๊ายบาย